โอเคเขาไปทำอะไรกันตรงนู้นวะ ของเราต้องทางนี้ โย่ แรมเลย GTR นะครับผม รู้ว่าจะได้ไหมนะ แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บชุบไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ตัด <laughs> โอเคครับผมไปดูหนังกันดีกว่า ตอนนี้มันโรงที่4โอเค โอเคครับผม เย่เท่มันจะเก่งในเหี้ย <laughs> โอเคเราจะมาดูหนังเรื่องนี้นี่ อุ๊ยคุณ เอาตรงนะผมพยายามที่จะไม่ดู spoil หรือว่าดูใน สตรีมมิ่งอะไรพวกนี้นะเรื่อง Fast and Furious 9โอเคกูให้พวกมึงดูมุมนี้แหละเจ๊แต้ม ตอนนี้เราก็ไปดูหนังหลังจากที่เขาปลดล็อกดาวน์คลายล็อกดาวน์กันแล้วนะครับก็ได้ดู Fast and Furious มาเราพยายามที่จะไม่ไปดู spoil แต่ว่าบอกว่าผิดคาดไหมก็ผิดคาดหลายอย่างนะเสียงดังไปที่ แล้ว อ่ะบอกตรงชอบเนี่ยถ้าคนยังจำได้แม่งตัวอย่างมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ของปีที่แล้วมั้งไอ้เหี้ยกูเพิ่งได้ดูปีเนี้ยเอาคิดดูดิ อยากดูขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวต่อไปหาเรื่องอื่นดูดีกว่าเหี้ยวันนี้วันหยุดกูด้วยวันนี้กูจะมาดู3เรื่องกูจะทำ challenge ได้ไหมเหี้ย โอเคเราดูต่อตอนนี้เราอยู่ที่ลืมบอกเลย ตอนนี้ <laughs> อยู่ที่ห้าง เขาเรียกว่าอะไร ห้างดูห้างเหมือนเซ็นทรัลอ่ะแต่อยู่ที่แหลมทองตอนนี้เราอยู่จังหวัดระยองนะครับผมโอเค บอกเลยว่า หนุกจริงอ๋อแล้วทุกคนนะผม ถ้าทุกคนมาดูนะฮะใครหาตั๋วนี้ นี่ส่วนลด SF นะครับผมเฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายกูนะกูจ่ายจริงนะไอ้เหี้ย นี่คือส่วนลด SF นะครับผมส่วนลดค่าหนัง50 บาทนะครับผมใช้ได้นะฮะใน SF นะครับผม หาไปหาได้ครับสำหรับผมมีอยู่อีกประมาณ 6-7 ใบนะครับ <laughs> กูมาดูเรื่อยเลยบอกตรง เราไปหาหนังดูอีกรอบนึงก่อน SF ต้องเข้าแล้วปะ
We broke them foot and we pop up them on. Easy digital, you are the real icon. Along with Toko Toko, how we set the pattern. Try touch we style, we put them na the dustpan. How we set the thing from off the wall tam. Fling it from France, go straight to Hong Kong. Fling it for the human.
อ่ะอัปเดต คือ ผมจะกลับแล้วแหละ <laughs> คือมันเป็นหนังเรื่องชางชี แต่ว่าผมอยากดูนะ ชางชีไม่ผมไม่ได้มีอคติแต่ว่าผมอยากดูมากๆเลยนะเว้ย แล้วแบบ คือเวลามันตอนนี้ผมมาดูแต่เช้านะ ตอน10 โมง รอบแรกเลย ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมง 50หิวข้าวมาก ไม่ไหวแล้วครับ ขออนุญาตไปทานหาอะไรทานก่อนแล้วกัน แล้วก็วันนี้ดูเรื่องเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยดูสองเรื่องเปลืองตังค์ถึงแม้เราจะมีส่วนลดก็เถอะ ถ้าใครอยากได้ส่วนลดมึงติดต่อกูมานะ แต่กูไม่ส่งให้มึงหรอก <laughs> โอเค อ๋อ โอเค ไม่ไหวแล้วอะตอนนี้ในห้างแหลมทองเขาก็ จัด มีให้ฉีดวัคซีนนะครับผม ก็ต้องป้องกันอะไรกันด้วยทุกท่านตอนนี้นะฮะ โอ้ย ปิดหมดเลยอะดูดิ ปิดหมดเลย อยากเล่น ตอนนี้ผมขออนุญาตกลับก่อนดีกว่า เพราะว่า เหนื่อย หิวข้าว เราจะไปที่ไหนต่อ วันหนึ่งนะครับวันหยุดเรา อ่ะถ่ายเป็น vlog ก็ได้ ถ่าย vlog แม่งเลย โอเค เราจะทำอะไรต่อดี เดี๋ยวไปต่อกันเลย ตอนนี้ลงบันไดเลื่อนก่อน ถ้าลงบันไดเลื่อนแล้วหัวไม่แตกก็คือ ยังปลอดภัยอยู่ถ้าหัวแตกก็จะมีบาดแผลตรงนี้นะฮะ จบ จบเลย <laughs> กูไม่ต้องไปไหนแล้ว กลับห้องไอ้เหี้ย กลับห้องอย่างเดียวอย่างนี้ครับ โอ้ยฝนตกครับผม ตาย กลับห้อง ต้องกลับห้องแล้วแหละ โอ้ กะว่าวันหยุดจะได้ไปหาเที่ยวเล่นอะไรสักหน่อย โอเคครับขออนุญาตกลับห้องก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุด หลังจากที่ทำงานอันนี้เราลง YouTube ด้วยลง Facebook ด้วยแล้วกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ผิดหวังแป๊บนึงผิดหวังอยู่ กำลังคิดว่าจะไปทำอะไรดี นะวันนี้ก็คงจบแค่นี้แหละ ผมก็ไปอยู่ห้องแล้วผมก็ไปนั่งดูหนังในห้องต่อนะครับผม ก็ โรงหนังเปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1ตุลาวันนี้วันที่20กูเพิ่งได้มาดู โรงหนังเปิดแล้วนะครับใครจะมาดูก็มาดูได้นะครับ ทั้ง SF ทั้ง Major นะครับผม SF Cinema แล้วก็ Major นะครับผม ก็อย่าลืมไปอุดหนุนอย่าลืมไปดู แนะนำให้ดูเสียงพากย์ไทยด้วยแล้วกันเนาะ ชื่นชมนักพากย์ด้วยเขาทำงานเหนื่อยกันนะครับผมชอบดูพากย์ไทยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ห้องต่อดีกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวจะทำไลฟ์ในห้องหรืออะไรช่างแม่งแล้วกัน ช่วงนี้ก็ไมค์พังนะฮะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิป ในคอมด้วย โอเค ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทุกคน